สวัสดีครับทุกคนอยู่บนถนน 304 นะครับ มุ่งหน้าสี่แยกสามทหารกบินทร์บุรีครับ เป็น 304 ช่วงยามเย็นนะครับผม เป็นยามเย็นของวันหยุดยาว 4 วันนะครับ ช่วงนี้นะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามทางขวานะครับ ก็จะเป็นบริเวณโรงเรียนอนุบาลกบินทร์บุรีนะครับ หรือว่าวัดหลวงบดินทร์เดชานะครับ นั่นแหละครับทางขวาทางสะพานลอยนะครับ เข้าโค้งตรงนี้นะครับไฮไลท์วันนี้นะครับจะพามาดูผลนะครับจากการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ พื้นผิวการจราจรนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ที่เห็นตอนนี้แน่ เนี่ยครับ ตรงนี้ครับที่มีเส้นจราจรชัดเจนนะครับ มีข้อสังเกตที่น่าแปลกใจนิดนึงนะครับ เข้าโค้งมาเป็นฮาล์ฟมูนนะครับ เป็นครึ่งพระจันทร์ครึ่งวงกลมแล้วนะครับ แต่ว่า จะเห็นว่าต้นคลิปนะครับ ถนนพื้นผิวยังขรุขระเหมือนเดิมอยู่เลยนะครับ แปลกใจว่าทำไมโครงการเริ่มตรงที่ตรงกลางของ ครึ่งวงกลมของพระจันทร์ของโค้งนะครับ แปลกดีทำไมไม่เริ่มตั้งแต่นู้นนะครับ ตรงที่เป็นสะพานลอยคนข้ามหน้าโรงเรียนอนุบาลกบินนะครับ นั่นแหละครับ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยนะครับ โอเค เรามาชื่นชมยินดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นข้างหน้าดีกว่า นะครับ ตั้งแต่ครึ่งวงกลมของโค้งนั้นเป็นต้นมานะครับ ถนนก็ถูกปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ สวยงามแบบนี้ เข้าใจว่าตรงกลางที่มีการขุดอยู่ตอนนี้นะครับ ที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ ตรงที่เป็นเกาะกลางแล้วมีการ ขุดดินขึ้นมานะครับ น่าจะเป็นการเตรียมที่จะติดตั้งนะครับ เสาไฟฟ้าหรือว่าสปอตไลท์ขนาดใหญ่นะครับ เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามีการขุดหลายจุดเลยนะครับ บริเวณเกาะกลางแล้วก็ ข้างๆนะครับ บริเวณ ทางคู่ขนานทั้งสองข้างสองฝั่งเลยนะครับ ก็มีการขุดดินขุดหลุมลักษณะนี้นะครับ เชื่อว่าน่าจะเป็นเสาสปอตไลท์ขนาดใหญ่แน่ๆเลยนะครับ หวังใจว่าอย่างนั้นนะครับ จะได้สว่างไสวกันทั่วทิศเลยนะครับ ทั้ง4มุมเมือง 4มุมถนน 4มุมของ4แยกสามทหารกบินทร์บุรีครับ วันนี้เราจะเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับ เมื่อเจอสี่แยกสามทหารกบินทร์บุรีแล้ว ก็จะเป็นจุดตัดของถนน 304 และ 33 นะครับ 33 ทางขวามาจากประจันตคามนะครับ ก็มาถึงที่นี่ตัดกับ 304 ที่กบินทร์บุรีนะครับ แล้วก็ เลี้ยวซ้ายมาแบบนี้นะครับ ก็ เพื่อที่จะตรงไปที่อำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วครับ แล้วก็ 100 กิโลเมตรข้างหน้านะครับ คือด่านชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ซ้ายขวาก็มีร้านค้าร้านรวงร้านอาหารมากมายนะครับรวมทั้ง โรงแรมระดับ 4-5 ดาวด้วยนะครับ บรรยากาศก็คึกคักดีอยู่นะครับเพราะว่าภาคเอกชนไม่ได้หยุดนะครับ เนื่องจากว่าแถวนี้เป็นนิคมอุตสาหกรรมหลายแห่งหลายจุดเลยนะครับทั้ง หลายๆอำเภอของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับมี โรงงานอุตสาหกรรมมากมายเลย ความที่ภาคเอกชนไม่ได้หยุดนะครับ ก็เลยดูคึกคักโดยเฉพาะภาคขนส่งนะครับ นั่นแหละครับมีป้ายบอกไปทั้งบุรีรัมย์นะครับไปทั้ง อีสานใต้สารพัดเลย ป้ายเมื่อสักครู่นะครับ เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับของวันหยุด ยาว 4 วันนะครับแต่ว่าเป็นวันทำงานของโรงงานต่างๆนะครับก็ ดูคึกคักอยู่นะครับทั้งภาคอุตสาหกรรมและการผลิตการขนส่งต่างๆนะครับยังคึกคักอยู่ นำมาให้ชมกันเท่านี้ก่อนนะครับผมเป็นบรรยากาศยามเย็นของช่วงวันหยุดยาว 4 วันนะครับช่วงเข้าพรรษาครับจากถนน 33 สุวรรณศรนะครับมุ่งหน้าสระแก้วจากกบินทร์บุรีครับ
Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night.